อะไรจ๊ะ
เออ
สวยหรือเปล่าเส้นนี้
เส้นนี้สวยจ้ะ
สวยจ้ะให้มีใส่เส้นนี้เหรอเหมาะกับเหมาะกับชุดนี้หรือเปล่าอ่ะ
เส้นนี้ เหมาะกับจุดนี้
เหรอ จริงเหรอมีนุ่งยีนนะวันนี้ใส่นี้เหรอจ๊ะ
แต่อันนี้จ้ะ
เอาใส่อันนี้จ้ะแล้วน้องมันปันใส่อันไหนจ๊ะ เอาน้องมันปันเลือกดูที่ของน้องมันปันใส่อันไหนจ๊ะ
น้องมันมันแต่อันนี้
อันไหน
มันมันไม่แต่ไม่ได้อันนี้
ระวังตกลูกเอาเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมา เอาเร็วเก็บขึ้นมาไป
ไม่ได้เหมือนกัน ได้อะไรไหม
จ๋า สร้อยอะไรจ๊ะ
ได้ได้หู ได้รับนี้
เส้นไหนอะ
ยังไง
โอ้ย กี่เส้นน่ะน่ะ มัน
สามเส้น
สามเส้นเหรอมันพันกันมั่วหมดเลยอะลูกฮะ เอาเส้นนี้ของน้องมันปันเหรอ
เส้นนี้ของน้องมัน
มาดูเสื้อดิเลอะโอนตินหมดเลยอะ
นี่กระบองได้
อะไรจ๊ะ มีอะไรนะ
มีที่กระบองได้นี่
มีอะไรนะ
มีมีที่กระบองได้นี่
อ๋อมีที่กระโปรงได้เหรอโอเค
ใบจิกปะเจว
เอ้ยทำอะไรอะนะ
นี่ไง
นี่ไงอ๋อใส่อย่างนั้นเหรอ
ใบใบจิกปะเจวด้วยนี่
อ๋ออ๋อไปที่สเอลด้วยเหรออันนี้สวยกว่าไหม
เอ
อันนี้อ่ะอันนี้สวยไหม
อันนี้ไม่สวย
เส้นนี้สวยป่ะ ไม่สวยอ่ะเส้นนี้สวยไหมอะเนี่ย
ต้นต้นต้นนี้สวยบอกกัน
อ๋อเส้นนี้สวยกว่ากัน
เหงื่อ
อ๋อ
เหงื่ออยู่ใช่ไหม
อะไรนะ
หนึ่งก็เอง
อ๋อ จ้ะเอาหาไป ได้ยัง ตกลงมีใส่เส้นนี้เหรอสวยแน่นะเส้นนี้
น้อง
punpun
น้อง
punpun เส้นนี้สวยแน่นะ ฮะ สวยจริงหรือเปล่าเนี่ยเส้นนี้ ฮะ สวยจริงหรือเปล่าคะ
ที่อยู่แป๊บแป๊บแป๊บ
ที่อยู่แป๊บๆอะไร
ตุ๊กตานั้น
ตุ๊กตาไหน
ที่ ที่น้องมันมันเจอตุ๊กตาไม้นะ
อ๋อที่น้องมันปันซื้อตุ๊กตามาให้เหรอ
เรื่องนี้ อันนี้สวยกับ
จ๋า อันนั้นสวยกว่าเหรอ ทำไม
ติดแล้ว
ติดอะไรอะลูกหยิบขึ้นมาสิคะ ดึงออกหรือเปล่า
ดึงไม่ออก
ดูไม่ออกเหรอโอเคเดี๋ยวมี่ไปดูให้